ให้นักเรียนทั้งหลายเพิ่งทราบว่าวันนี้ จะทำธุระทางจิต โดยมากชาวนักเรียนนักศึกษา หรือประชาชน โดยมากไม่ค่อยจะรู้จัก ว่าการทำสมาธินี่คือทำอย่างไร และก็ทำให้มันเป็นประโยชน์อะไรต่อไปอย่างนี้ พุทธศาสนิกชนเราทั้งหลายโดยมากไม่ค่อยรู้จัก แต่รู้อย่างอื่นมากกว่านี้แต่สิ่งนี้ไม่ค่อยจะรู้ เพราะว่ามันเป็นงานที่นั่งหลับตาคล้ายๆกับคนโง่ อย่างนี้ เอาจงตั้งใจฟังต่อไป การทำสมาธิวันนี้ สมาธินี้ เป็นหลักอันหนึ่งซึ่งพระพุทธเจ้าของเรา ที่ได้บรรลุธรรมะ อันเป็นธรรมที่ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนั้น หาพบไม่ได้ ซึ่งเป็นอาการที่ต่อต้านกิเลสมาตลอดทุกวันนี้ ยังมีเชื้อสายมาอยู่ติดตามมาอยู่นั้น ศีล สมาธิปัญญา นี่เป็นแก่นของพุทธศาสนา แต่ว่าวันนี้ จะไม่พูดถึงศีลไม่พูดถึงสมาธิ ถ้าพูดกันไม่พูดถึงปัญญาพูดแต่เพียงว่าสมาธิ เพราะปัจจุบันนี้จะนำนักเรียนทำสมาธิ เรื่องศีลเรื่องปัญญานั้น เพื่อจะอธิบายภายหลัง ในปัจจุบันนี้ก็นึกว่าทำเลย ทำเลยเข้าที่เลยหนึ่ง ให้รู้จักว่า กายของเราอย่างหนึ่ง รู้ไหมกายนี่กายคือก้อนมันนั่งอยู่ส่วนหนึ่ง ไอ้ความรู้ที่กายทรงไว้ในกายนี้ส่วนหนึ่ง เท่านี้ ข้อปฏิบัติของเรา บัดนี้ สำหรับจิตของเรานี่ควรฝึก เพราะอะไร เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเรื่องของจิตทั้งนั้นตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งทั้งหลายมันรับรู้มันส่งมาถึงจิต จิตเป็นผู้ทำงานใหญ่มหาศาล ตาเห็นรูปที่ก็มาเหวี่ยงให้หูฟังเสียงก็มาเหวี่ยงให้ จมูกดมกลิ่นลิ้นรสโผฏฐัพพะก็มาเหวี่ยงให้จิตเป็นผู้ทำงาน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นว่าถ้าจิตไม่ฉลาดแล้วก็เสียทีเท่านั้น เพราะชุมนุมงานทั้งปวงมันอยู่ที่จิตเรา จิตของเรานี้ ทำไมถึงจะทำเป็นสมาธิ จิตของเรานี่มันหลายอารมณ์มาก จนเกือบจะเราว่าแม้มันหลายจิตหลายใจเหลือเกิน ไม่ใช่อย่างนั้น จิตใจไม่หลายจิตหลายใจหรอกอารมณ์มันหลายอารมณ์ต่างหาก จิตมันก็อันเดียวเนี่ยคือผู้รู้อันเดียวเท่านี้แหละ บางทีคิดเป็นโน้นบางทีคิดอยากได้อันนี้บางทีคิดอยากทิ้งอันนั้นก็นึกว่าหลายจิตหลายใจ อันนั้นเราพูดผิดเราเข้าใจผิดจิตใจไม่หลายอย่างนั้นไม่มาก อันนั้นมันวิ่งไปตามอารมณ์มาหลอกมันไป ฉะนั้นเมื่อ เราแบกของหนักๆหลายอย่างมาพลวงพลังมันลำบากมาก บัดนี้เรามาทิ้งมันซะเอาเหลือไปชิ้นเดียวเราก็แบกง่าย วันนี้ก็ต้องการอย่างนั้น ต้องการให้ทิ้งอารมณ์ทั้งหลายที่มาพัวพันในจิตเราทุกอย่าง วันนี้จึงเอาแต่กายกับจิตที่มาฝึกฝนจิต เรียกว่าทำสมาธิ คือทำให้จิตที่เรามีอยู่นี่ให้เกิดกำลัง ในส่วนทำจิตให้เกิดกำลังนี้ ไม่ใช่ว่าคิดให้มันมาก คือมาทำจิตให้มันหยุดนิ่ง เพราะว่าสภาพที่จิตหยุดนิ่งนั้นพวกเรายังไม่เคยพบ มีแต่คิดไปตามอารมณ์เรื่อยเปื่อยไปทั้งนั้นเนี่ยอย่างนั้นปัญญาถึงไม่ค่อยมี ถึงมีก็เป็นปัญญาหยาบ เอาตัวไว้ไม่ได้ ถึงไม่มีความผิดเกิดขึ้นมาก็ชอบความผิดอันนั้น จะไม่ทำความผิดนั่นไม่ได้ เพราะกำลังจิตมันน้อยต้านทานไม่ไหว ฉะนั้นวันนี้จะให้ทิ้งอารมณ์ทั้งหมด จะให้เหลืออารมณ์อันเดียว ถ้ามีอารมณ์อันเดียวเดี๋ยวมันก็สงบจากอารมณ์หลายๆอย่างมันก็เป็นอันเดียว เราจะเห็นจิตของเรา <coughs> นี่ การนั่งให้ตรงจะพับเพียบก็ตามนั่งให้สบาย เอาทำนั่งเลยเอามือขวาทับมือซ้ายฟังไปเรื่อยๆไป นั่งกายให้ตรง นั่งกายให้ตรง นะถ้า ให้นั่งให้เสมอพระประธานดูพระประธานข้างหน้าเรานั้น ท่านนั่งอย่างไร ท่านก้มท่านเงยขึ้นแค่ไหนอะไรเป็นอย่างไร นั่นเอานั่นเป็นตัวอย่าง นะ <coughs> แล้วก็ดับตา อย่าไปมิ้มตาให้มันแรงนะดับพอสบายอย่าให้มันรำคาญ วันนี้ให้ปล่อย วันนี้ให้ปล่อยภาระทุกอย่าง ให้คิดว่าเรานั่งในศาลานี้เรียกว่าเรานั่งคนเดียว ไม่มีหลายคน นั่งคนเดียวคล้ายๆว่าเรานั่งคนเดียวอยู่ในกลางป่ากลางดงอะไรต่างๆนั่นนี่นะ ป่าเราทำความสงบไม่ต้องรำคาญกับคนอื่นครับ <coughs> แล้วก็ หลักการที่จะปฏิบัตินั้น ก็คือลม เมื่อเรานั่ง ตรงนี้แล้วไม่ให้มันกระทบข้างหน้าข้างหลังตรง ดับตาลงสักนิดหน่อย แล้วก็ก้ม เหมือนพระประธานพอดี <coughs> แล้วก็ ลมหายใจหายใจดูที่ว่ามันยังไงเห็นไหมลมหายใจ กำหนดว่าลมหายใจเป็นยังไงมีไหม เราหายใจให้มันสบาย อย่าให้มันยาวเกินไปอย่าให้มันสั้นเกินไปมันสบายยังไงเอาอย่างนั้น เอาตรงที่มันสบาย ใครมันชอบยาวหน่อยก็ยาวหน่อยชอบสั้นหน่อยก็สั้นหน่อยอย่าให้มันแรง แล้วก็กำหนดลมหายใจหนึ่ง ลมหายใจหายใจเข้าไปต้นลมคือ ที่ปลายจมูกเรา หรือริมฝีปากข้างบน ลมส่วนไหนมันถูกต้องก็กำหนดตรงนั้นรู้นี่ เบื้องต้นของลมที่จะเข้าไป ตอนที่สองก็คือหัตถ์หัวใจแล้วมันต้องผ่านมาหัวใจ นี่ตอนที่สองนี่กลางลม ปลายลมอยู่ที่ไหนสะดือ ปลายลมสะดือนี่ลมเข้ามาปลายลมสะดือต้นลมอยู่ปลายจมูก กลางลมอยู่หทัยปลายลมอยู่สะดือให้กำหนดให้รู้จักไว้ ที่นี่เมื่อเราจะหายใจออกไปน่ะต้นลมอยู่สะดือกลางลมอยู่หทัยปลายลมอยู่จมูก กำหนดสามการหนึ่งสองสามนี่ลมเข้าไปลมออกหนึ่งสองสามพอแต่ว่ากำหนดรู้ว่าที่นี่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 เท่านั้นแหละเอาความรู้สึกของเรานั่นแหละกำหนดตามลมนี่ว่าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามให้กำหนดรู้ว่าที่นี่ก็รู้ที่นี่ก็รู้ที่นี่ก็รู้ <coughs> เรียกว่าเรากำหนดลมหายใจ คำว่ากำหนดนั้นก็คือให้รู้ตามลมที่มันเข้าไปว่าต้นลมอยู่ตรงนี้เมื่อมันเข้าไป <coughs> กลางลมอยู่ที่หทัยปลายลมอยู่ที่สะดือนี้ เมื่อหายใจออกให้กำหนดเฉยๆว่าต้นลมอยู่ตรงนี้กลางลมอยู่ตรงนี้ปลายลมอยู่ตรงนี้ นะ ที่นี้ต่อไปนั้น ถ้าหากว่าเราอยู่ที่นี่ก็รู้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 ชัดเจนในด้วยความสงบนะ มีสติสัมปชัญญะมันติดต่อกันตรงนี้ก็รู้มันรู้ทั้งสามการนี้ตามสบายแล้วนะ ต่อไปทำไง อันนี้ท่อนที่สองต่อไปให้กำหนดที่เดียวกำหนดที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากเนี่ย ไม่ต้องตามมันไป ให้รู้ที่นี่ว่ามันออกให้รู้จักมันเข้าให้รู้จักไม่ต้องวิ่งไปตามมัน นะ นี่ตอนที่สองที่มันสงบที่ว่าไอ้ตอนนี้แล้วก็รู้นี่ก็รู้นี่ก็รู้จนมันคล่องตัวแล้วนะทีนี้ก็ไม่ต้องตามมันไปอย่างนั้นก็ได้จับอยู่เนี่ยลมอยู่ที่ปลายจมูกหรือริมฝีปากเนี่ยมันออกไปก็ตามมันเลยไอ้รู้อยู่ตรงนี้ มันเข้าไปก็ช่างมันไม่ต้องตามมันที่นี่สบายกว่าเก่าที่นี่มันงานนี้ละเอียดกว่าเก่าแล้ว จ้องอยู่ตรงนี้พอแต่เรารู้สึกมีสติ สติคือความระลึกได้อยู่สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่เดี๋ยวนี้เราทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ ลมเข้าเรารู้ไหมลมออกเรารู้ไหมมีสติระลึกได้อยู่ในปัจจุบันนี้ มันวิตกขึ้นอย่างอื่นอีกไปอีกก็กำหนดมันตรงนี้ ไอ้ความคิดว่าทำอะไรอย่างนี้ ถ้ามันคิดขึ้นก็อย่ารับรู้มัน ว่ามันจะรู้อะไรอย่างนี้มันจะคิดอย่างนี้อย่าไม่ใช่หน้าที่ของเรา มันจะเห็นอะไรไหมทำอย่างนี้เมื่อมันคิดขึ้นอย่างนี้ไม่ต้องรับรู้ ไม่ใช่หน้าที่การงานของเราในเวลานี้ การงานในเวลานี้คือให้เรารู้เฉพาะลมจะเข้าออกเท่านั้นเรียกว่าปล่อย ให้สบาย นะ สั่งทำได้แล้วต่อไปนี้ทำเลย